สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ คลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ไปดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะครับใน Facebook นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลดคลิปมาเก็บไว้นะครับ ก็ สามารถทำตามคลิปนี้นะครับ แล้วก็ดูให้จบนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ สำหรับการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก Facebook นะครับ มาเก็บไว้ในเครื่องของเรานะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะต้องเข้าไปที่แอป Facebook กันก่อนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แอป Facebook นะครับ ทีนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วนของวิดีโอนะครับ เราจะสังเกตดูตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับสำหรับเครื่องของ Android นะครับ อันนี้ผมทำในเครื่อง Android นะครับสำหรับ iPhone เนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำกับ iPhone ได้ก็ ลองคอมเมนต์มาที่ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ มาแนะนำกันได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ Android นะครับ กดไปที่ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ รูป เอ่อ เหมือนหน้าจอนะครับ แล้วก็มีรูป สามเหลี่ยมนะครับ แตะไปหนึ่งทีนะครับ จากนั้นมันก็จะ ขึ้นนะครับ คลิปวิดีโอมาเยอะแยะเลยนะครับ อบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็ ความช้าเร็วนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับ ความยาวของวิดีโอด้วยนะครับ ความละเอียดของวิดีโอด้วยนะครับ ว่าละเอียดมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ความยาวของของวิดีโอเนี่ยนะครับ สั้นยาวแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดาวน์โหลด สัก คลิปหนึ่งนะครับ โดยนะครับ คุณผู้ชมเลือกวิดีโอได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมก็ แตะไปตรงที่อ่าเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง แตะไปตรงนี้ครับ ตรงสมมุติว่าผมอยากจะ เอาคลิปนี้นะครับอ่าผมอยากจะเอาคลิปนี้นะ ให้คุณผู้ชมนะครับ แตะไปที่ตรงนี้ครับ สามจุดตรงนี้นะครับ ด้านบนของคลิปวิดีโอนั้นๆนะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็น คำว่า คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ คัดลอกลิงก์ คุณผู้ชมแตะไปเลยครับ แตะคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อออกจากแอปไปเลยนะครับ แล้วก็มาเข้าที่ Google Chrome นะครับ มาเข้าที่ Google Chrome จากนั้น
ช่วงนี้พอสิว่างแหน่
โทษทีครับ จากนั้นนะครับ
บ่น้อ
ให้เราพิมพ์นะครับ พิมพ์ค้นหาเว็บไซต์นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ พิมพ์ว่า นะครับดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับดาวน์โหลดวิดีโอจาก Facebook นะครับ แตะไปเลยนะครับ เพื่อทำการเปิดเว็บขึ้นมานะครับ เราจะใช้เป็นเว็บนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี อี ที เอฟ วี ไอ ดี ดอท คอม เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมวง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 เครื่องหมายสีแดงไว้เนี่ยนะครับ วงกลมสีแดงไว้เนี่ยนะครับจากนั้นเราแตะเปิดขึ้นมาครับ แตะเปิดขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตรงนี้นะครับ จะมีบอกว่าป้อน ยู อาร์ แอล ของ Facebook วิดีโอนะครับ แล้วก็กดค้างนะครับ แล้วก็วางลิงก์ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ กดที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ สีเขียวนะ กดที่คำว่าดาวน์โหลดสีเขียวนะครับ แตะไปเลยนะครับ แตะไปเลย จากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เรานะครับ กดไปที่คำว่าดาวน์โหลดด้วยคุณภาพปกตินะครับ หรือในส่วนตัวข้างล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแค่เสียงนะครับ ก็คือ audio only เนี่ยนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดแค่เสียง ในส่วนของดาวน์โหลดทั้งภาพทั้งเสียงก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดด้วยคุณภาพปกตินะครับ ก็คืออันแรกตรงนี้นะครับ แตะไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นวิดีโอขึ้นมานะครับ วิดีโอนี้นะครับ ความยาว ยี่สิบห้า นาทีนะครับ นะครับ ทีนี้วิธีการดาวน์โหลดยังไม่จบนะครับ ให้เรานะครับ แตะค้างไปที่วิดีโอนะครับ แตะค้างไปที่วิดีโอแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ดูอีกทีนะครับ แตะค้างนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ กดดาวน์โหลดวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับทำการดาวน์โหลด ระยะเวลาในการดาวน์โหลดก็อย่างที่บอกนะครับ ขึ้นอยู่กับความยาวนะครับ ความละเอียดของวิดีโอนั้นๆด้วยนะครับผมจะลองยกเลิกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดาวน์โหลดอันที่มันสั้นๆกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปที่วิดีโอตัวอื่นนะครับใน Facebook นะครับ เอาที่มันสั้นๆนะครับยกตัวอย่างเป็นวิดีโอของผมเองแล้วกันนะครับ ที่ผมทำการอัปโหลดลงใน Facebook นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับวิดีโอนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ กดไปที่ สาม จุดนะครับ กดไปที่ สาม จุดตรงนี้นะครับ แตะไปนะครับ แล้วก็ทำการกดคัดลอกลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปที่เว็บไซต์นะครับ ก็คือ ดาวน์โหลดวิดีโอนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการวางลิงก์เหมือนเดิมนะครับ กดดาวน์โหลด อ่า จากนั้นแล้วก็มากดดาวน์โหลดด้วยคุณภาพปกติเหมือนเดิมนะครับ แตะไปหนึ่งทีนะครับ อ่า แล้วก็แตะค้างที่วิดีโอนะครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า แค่นี้ครับ อันนี้วิดีโอมันสั้นนะครับ แค่ สิบห้า วินาทีนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้เราจะกลับไปดูนะครับ ว่าวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยนะครับ มันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็คือมันจะมาอยู่ที่แกลเลอรี่ของเราเลยนะครับ แตะไปที่แกลเลอรี่นะครับ แล้วก็สังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับวิดีโอที่เราทำการดาวน์โหลดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลองกดดูนะครับ เปิดเล่น นี่ครับ
ช่วงนี้พ่อสิว่า
ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะครับ มาเก็บไว้ในเครื่องของเรานะครับ ก็ง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมก็ลองไปทำตามดูก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ หรือว่าเห็นว่าคลิปมีมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ